มันมีเหตุการณ์เป็นอดีตเกษตรอำเภอแม่สอดนะครับเขาเปิดร้านอาหารแล้วเขาต้องตัดสินใจยิงคนที่มาป่วนร้านจนกระทั่งเสียชีวิตดูจุดเกิดเหตุสักนิดหนึ่งก็คือที่ร้านอาหารของอดีตเกษตรอำเภอคนที่เสียชีวิตชื่อว่าคุณวุฒินะครับคุณผู้ชมฮะถูกยิงตอนแรกเนี่ยยังไม่ตายแต่หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้ามาปฐมพยาบาลแล้วทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในที่สุดจะเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยนั่งคุดคู้เนี่ยนะฮะอยู่ตรงบริเวณหน้าร้านอาหารส่วนทางด้านของคุณสุวรรณซึ่งเป็นอดีตเกษตรอำเภอแกไม่ได้หนีนะครับคุณผู้ชมฮะแกรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับอาวุธปืนขนาด.38จำนวน1กระบอกแล้วก็กระสุนปืนจำนวน2นัด
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่าทางเจ้าตัวเองเนี่ยบอกตอนที่เกิดเรื่องลูกค้าคนนี้เมาฮะแล้วเข้ามาในร้านแล้วมาทำลายทรัพย์สินตัวเองเนี่ยเลยจำเป็นที่ต้องป้องกันหลังจากนั้นก็เลยมีการยิงเกิดขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะให้ดูวงจรปิดก่อนวันนี้วงจรปิดเนี่ยเราจะเห็นหลักฐานอยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นอะไรบ้าง
ค่ะก็จะเป็นภาพกล้องวงจรปิดก่อนจะเกิดเหตุนะคะตอนประมาณ 2:13 น.ที่จะเห็นทางด้านผู้เสียชีวิตก็คือคุณวุฒิค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อมาที่ร้านที่เกิดเหตุนะคะ
เดี๋ยวลองหยุดสักนิดหนึ่งต้องบอกก่อนว่าเมียของวุฒิเนี่ยเขาอยู่ที่ร้านนี้ด้วยหรือเปล่าเมย์
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าเมียอยู่ที่ร้านนี้นะคะแล้วก็เหมือนตามมาหาค่ะ หลังจากนั้นนะคะตอน 2:13 มาแต่ว่าจากนั้นอีกไม่นานค่ะ 2:22 น.เท่านั้นเองประมาณ9นาทีต่อมาเสียงปืนดังขึ้น4นัดด้วยกัน
โอ้โห โอ้ยทำไมยิงรัวขนาดนั้นน่ะ คุณผู้ชมฮะถ้าบอกยิงป้องกันตัวทำไมถึง4นัดเอาล่ะแต่ยังไงก็ตามแต่นี่คือวงจรปิดแล้วเอาจริงในส่วนของเจ้าตัวก็คืออดีต
ค่ะ
เกษตรอำเภอสุวรรณไม่ได้หนีไปไหนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยนี่คือนาทีเสียงยิงเปิดภาพหลักฐานที่เกิดเหตุขึ้นมาเอาเมื่อคืนนี้ก่อนก็ได้นะฮะเพราะวันนี้หลังจากเกิดเรื่องเนี่ยตำรวจเขาเข้าไปเก็บหลักฐานแล้วก็ไปสอบปากคำในส่วนของผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยทางร้านเนี่ยได้มีการเอาเชือกเนี่ยมาปิดกั้นเอาไว้ใช่ไหมจริงๆมันจะมีภาพเนี่ยฮะที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะเขาปิดกั้นเอาไว้แล้วก็ทางด้านของผู้การจังหวัดตากพลตำรวจตรีสำริดเอมกมลแล้วก็ผู้กำกับแม่สอดพันตำรวจเอกพิทยาเองเนี่ยได้สอบปากคำนายสุวรรณตาคำทราบว่าที่นายสุวรรณต้องยิงลูกค้าเพราะคนตายเมาและมาป่วนที่ร้านจนทำให้ลูกค้ารายอื่นๆเกิดความหวาดกลัวซึ่งคดีนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยรู้สึกมีภาพตำรวจสอบปากคำเจ้าของร้านด้วย
ค่ะ
ไหนลองขึ้นภาพนี้มาให้ดูหน่อยดิฮะเนี่ยที่เห็นอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะนี่ที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้ทีมข่าวของเราลงไปยังจุดเกิดเหตุตอนเช้าวันนี้เลยเห็นบอกว่าเบื้องต้นวันนี้ร้านปิดนะครับแล้วก็ตรงบริเวณหน้าร้านเนี่ยคุณผู้ชมครับยังพบร่องรอยเลือดเป็นกองใหญ่อยู่ที่พื้นขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ทางเจ้าตัวเนี่ยถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วเราได้สอบถามคุณมิ้นเล่าให้เราฟังบอกว่า จริงๆแล้วตอนตี 2ตัวเองนอนอยู่แต่ได้ยินเสียงปืนจริง4 นัดติดกันดังมากจนกระทั่งตื่นเช้ามาก็ทราบว่าเจ้าของร้านยิงคนที่มาที่ร้านตายส่วนลูกค้าแถวนี้ยอมรับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้ามาร้านนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะมึนเมาเพราะร้านเขาก็ได้มีการเห็นบอกว่าร้านอื่นๆใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็จะมีการขายแอลกอฮอล์
ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวเองอยู่ร้านข้างเคียงแต่ก็ไม่ได้ทราบอะไรมากนักแต่ก็ยอมรับเนี่ยนะฮะว่าเวลามีคนเมาเนี่ยมันมีเรื่องของการอาละวาดจริงๆ
อืม
แค่นั้นเขาช่วงเกิดเหตุประมาณตี 2กว่าๆครับ
อืม
พอได้ยินเสียงก็แค่สะดุ้งแค่นั้นสะดุ้งอ๋อได้ยินอ๋อเสียงปืนแค่นั้น
ค่ะ อืมตอนที่เราได้ยินเสียงปืนดังประมาณกี่นัดได้คะ
น่าจะประมาณ4 นัดได้ครับ
สี่นัดติดกันเลยไหม
ใช่ใช่
แล้วก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนตอนนั้นได้ยินเสียงแบบเสียงทะเลาะหรือเสียงอะไรโวยวายก่อนไหมคะ
อันนั้นไม่ได้ยินไอ้ที่สะดุ้งตื่นก็เป็นเพราะได้ยินเสียงก็เลยเสียงอะไรแหละตอนแรกก็นึกว่าเป็นเสียงผู้หรือเสียงอะไรเนี่ยก็เลยสะดุ้งตื่นมาแค่นั้น
อืมแล้วเสียงปืนที่ได้ยินตอนที่ได้ยินเลยอ่ะคือคิดเลยไหมคะว่าเป็นเสียงปืนแน่
อันนั้นก็ไม่แน่ใจพี่เพียงแต่ว่าอาจจะใช่เพราะว่ามันถ้าเป็นเสียงอื่นมันก็ต้องมีมากกว่านี้ไงแต่นี้พอได้ยินแค่ก็เลยหยุดแค่นั้นเพราะฟังเสียงแล้วก็มันแปลกๆก็น่าจะเป็นเสียงเพราะว่ารถวิ่งผ่านยังไงก็เลยไม่ค่อยได้สนใจอะไร
ๆค่ะ จนกระทั่งมาทราบเหตุตอนไหนคะเนี่ย
พอรู้ว่าคืนนั่นแหละเห็นช่วงเช้าที่ว่าเขามาทำ มาตรวจมาก็อ๋อคนนี้ว่าอ๋อน่าจะเป็นเสียงปืนก็เลยสันนิษฐาน
ผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยถ้าย้อนดูวงจรปิดหน่อยนะฮะที่คนตายขี่รถมาเพราะเดี๋ยวจะมีวงจรปิดเพิ่มเติมคือจริงๆแล้ววันนี้ตอนที่ตำรวจสอบปากคำอดีตเกษตรอำเภอใช่ไหม
คุณสุวรรณค่ะ
ประเด็นก็คือคุณผู้ชมฮะเสียงปืน4 นัดนี่แหละเดี๋ยวคงจะต้องไปสู้กันที่ศาลเพราะคำว่ายิง4
อืม
นัดมันจึงมีคำถามว่า ทำไมต้องยิง4 นัดใช่ไหมถ้าบอกป้องกันตัวเอานัดเดียวเข้าขาก็ได้
ใช่ค่ะ อืม
นะฮะทำไมถึงรัว4 นัด
โอเคค่ะ
ล่าสุดมันมีวงจรปิดอีกตัวหนึ่งครับเมย์
ใช่ค่ะก็ต้องบอกคุณผู้ชมเท้าความอย่างนี้ก่อนเนื่องจากว่าภรรยาของผู้ตายมาเที่ยวที่ร้านนี้แล้วก็มีปากเสียงกับผู้ตายด้วยนะคะผู้ตายไม่พอใจคนก่อเหตุด้วยเนื่องจากมีประเด็นชู้สาวกันมาก่อนเรื่องของความหึงหวงเนื่องจากภรรยาผู้ตายเคยมายุ่งเกี่ยวกับผู้ก่อเหตุคือคุณสุวรรณ
แป๊บหนึ่งอันนี้เป็นการกล่าวอ้างเดี๋ยวจะหาว่าไปปักปั๊มทางด้านอะไรเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปขนาดนั้นเอาว่าเป็นแค่คำกล่าวอ้างเขาสงสัยว่าเมียคนตายไปสนิทกับเจ้าของร้านเอาอย่างนี้แล้วกัน
อันนี้เป็น ใช่ค่ะ อืม เนี่ยค่ะ
แล้วนี่จะเห็นอะไร
ภาพที่เห็นในวุฒิคนตายมาถึงร้านจะเห็นว่ามีการดึงสแลนร้านไอแผ่นที่มีการคลุมไว้ที่หน้าร้านเนี่ยลงเพื่อจะคุยกับภรรยาที่นั่งอยู่ในร้านเนี่ยนะคะภาพอาจจะไกลๆหน่อยนะคะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยผู้ก่อเหตุคือนายสุวรรณก็เดินออกจากในร้านไปแล้วก็มีการลงนี่ค่ะเดินออกไปแล้วหลังจากนั้น
สุวรรณก็คือมือปืนนะฮะ
ค่ะ
เกษตรอำเภอเก่า
หลังจากนั้นก็มีการยิงไปที่ผู้ตาย
นี่ก็จริงมักกันระยะเผาขนเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะจริงๆก็ถอยมาแล้วอันนี้คือน่าจะกำลังยิง
อืม
ตัวนี้ไม่มีเสียงถูกไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีเสียงแต่จะเห็นเหมือนกับเฮ้ยกับเขาล่วงแล้วนะ
ใช่ค่ะล่วงไปกองอยู่ที่พื้น
อันนี้นี่ คุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่ค่ะล่วงลงไปกองอยู่ที่พื้นแล้วเนี่ยค่ะ
เฮ้ย เพราะฉะนั้นเสียงปืน4 นัดเนี่ยคำถามก็คือ ทำไมต้องยิงซ้ำถ้าจะบอกว่าป้องกันตัวกับคนในร้านไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายๆ
ค่ะ
เพราะถ้าดูจากวงจรปิดหลักฐานก็เหมือนว่าคนตายเปิดสแลนแล้วอาจจะทะเลาะกันจริงแต่หลังจากนั้นก็4 นัดซ้อน
ค่ะ
นี่เข้าใจว่ายังไม่ตายนะหัวคนที่โดนยิงเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเพราะในที่เกิดเหตุตอนแรกเนี่ยนั่งคอพับอยู่ที่เกิดเหตุยังไม่สิ้นลม
ยังเจ็บอยู่ ค่ะ
เพราะหลังจากยิงไปแล้วเนี่ยจะเห็นนะฮะ
ค่ะ
อดีตเกษตรอำเภอเดินวนอยู่ตรงใกล้ๆกับร่างของคนตายอะยังไงต่อ
ใช่ค่ะจังหวะนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ทางด้านของคุณสุวรรณโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
เพราะเขาไม่หนี
ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่เขาจะมอบตัวเขาไม่ได้หนีแต่หลังจากที่ผู้ก่อเหตุโทรหาตำรวจเสร็จแล้ว ตี 2:27 นาทีเนี่ยนะคะตัวต่อไปวงจรปิดจะเห็นภรรยาของผู้ตายพยายามที่จะปรี่เข้ามาถามเนี่ยค่ะทางด้านผู้ก่อเหตุว่ายิงสามีฉันทำไมนี่ก็เลยมีการเห็นการยื้อยุดฉุดกระชากกันสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ้าว นี่ฮะเพราะผัวเนี่ยคนตายกำลังคิดว่าเมียเนี่ยไปสนิทกับเนี่ยเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ
หลัง
แล้วเมียเนี่ยของคนตายอ้าวจริงๆก็อยู่ร้านอยู่แล้วนี่
ค่ะ
แล้วทำไมเพิ่งมาวีดไว้อะไรตอนนี้ล่ะ
เนี่ย
นี่ฮะ
เราก็จะเห็นว่าหลังจากมีการยื้อยุดฉุดกระชากกับผู้ก่อเหตุสักพักหนึ่งนะคะจะเห็นฝั่งผู้หญิงก็คือภรรยาผู้ตายแล้วก็พนักงานพยายามที่จะไปช่วยชีวิตของผู้ตายเนี่ยค่ะอยู่ที่ริมฟุตบาทเนี่ยที่ก้มๆเงยๆเนี่ยค่ะก็คือเขาล้มผู้ตายล้มอยู่ที่ริมฟุตบาทหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะขับรถมายังจุดที่เกิดเหตุค่ะ
นี่ฮะ อ่ะ